สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี วันนี้จะมาดูเสี่ยบุญส่งเขาตีน้ำครับ เป็นเครื่องเขาแรงครับพี่น้องคุณนะเจ้าของเดินมาพอดี เป็นไงเสี่ยน้ำคือแรงที่แท้
ครับสวัสดีครับ ใช้เครื่องอย่างดีครับ เครื่องอย่างดี
เครื่องอย่างดี
ปั๊มอย่างดีเออ
อ๋อนี่จะมาดูเครื่องเลยได้ข่าวว่าเครื่องแรงเครื่องแรงเนี่ย
มา ลอยก็หัวนี่
ดูอะไร ลอยกูหัวเลยเครื่องจักแรง
อ่า เครื่องยี่สิบเอ็ดแรง
โอ้ยีเบ็ดแรงลอยกูหัว มาตรฐานจริงๆครับพี่น้อง เนี่ยจะได้ข่าวว่าเครื่องเขาแรงครับจะมาดูนี่นะเขาลดน้ำทุเรียนได้ลอยกูหัวเนาะสุดยอดพี่เนนบุญ หมดรอบแล้วจักจักลิตรนี่น้ำน้ำมัน
ห้าลิตร
โอ้ เอาเท้ากระเท้าไปไปดูเครื่องดิ
ไป
นี่ครับพี่น้องเนี่ยเสี่ยบุญส่งเขาพาเดินดูสวน โอ้มะนาวไหม
มะนาวลูกใหญ่
มะนาวกับลูกใหญ่
เบิ้ง เบิ้งน้ำ
ป้าเดิน ผ่าน้ำเลยนะ บ่เปียกเลยบ่ อ๋อเปียกอีหลีตัวนี้ หนาวหนาวด้วย นี่ครับพี่น้องน้ำแรงอย่างคักเลย โอ้เปียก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  ดูอะไรพี่น้อง จะเดินไปดูเครื่องเขาอยู่ เครื่องเขาแรง จะเอาตัวอย่างเขาอยู่ ดูไปเลยน้ำแรงดีครับ นี่ครับ ป่าก็พาเดินไป ไปเรื่อยๆเนี่ยน้ำเลย
ครับพูดเปียกไปเลย
โอ้น้ำแรงครับก็ ลดไม่ถึงชั่วโมงตัวงั้น
ไม่ถึงไม่ถึง
โอ้กระลอกกระไหล
อ่าเอา
เอ้าเลี้ยงกระลอกไปดูป่ะ
ไปดูไปดู
ป่า กระลอกกระไหลพี่น้องไอ้นี่ป่านี่ มันจะเหลือทุเรียนทั้งนั้น โอ้กระลอกอยู่หน้าบ้านเลยตัวนี้เว้ย โอ้น้ำอยู่ตรงไหนก็ได้ไหลหมดเนาะ
หมากข้างล่างมาท่านสวยอยู่
อ๋อ กระลอกมากินหมากแล้วมั้งนี่
<laughs> อันเมื่อกี้เรียก
มันมันมากินหมาก โอ้ เปิดน้ำไว้ตลอดเลยตัวนี้ไหม โอ้เครื่องดังกึ่งเลย
มา
สั้นลึกไหมนี่
ตัวหัว
ตัวหัว
สุดสุดแมคโครอ่ะ
โอ้ไม่ค่อยเล็กไม่ค่อยใหญ่
แมคโครใหญ่
นี่ว่าสะ
ครับสองหน่วยหุ่น เครื่องสองตัวหุ่นเด้อ
ดูว่าสะ
ใช้เครื่องสองตัว
จะไปดูเครื่องอยู่พี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ดูเครื่องหรอ โอ้เครื่องใหญ่อยู่ เครื่องใหญ่อยู่เครื่องใหญ่อยู่
เครื่องครับ
ได้เป็นร้อยหัว ได้เป็นร้อยหัว ได้ดูได้ดูครับด้วย โอ้มาตรฐานมาตรฐาน
อากาศ พบน้ำ
น้ำออก
ไหลลง ปั๊มเครื่อง มัน
ไม่ได้ไม่ได้ โอ้ดีครับ โอ้ดีสุด
ประหยัด ความสะอาด ก็ที่ถามว่าเป็นที่กั้นมาจากไหน
ผ่านผ่านผ่าน นี่ครับ ปลาเขามานะนี่จะถามว่าปั๊มเนี่ย ลงทุนจักบาทนี่ปั๊มนี่
ไอ้เครื่องเนี่ยสร้างมาหมื่นหมื่นสองประมาณหมื่นสอง
ประมาณหมื่นสอง
ปั๊มเจ็ดพัน
ปั๊มเจ็ดพัน
อ่าปั๊มเจ็ดพัน
ที่ว่าสองหมื่นอีกโอ้
อ่าครับ
ได้ลอยหัว
แมน
น้ำมันหมดห้าลิตร
ประมาณสองหมื่น
ก็โอเคอยู่ครับออกสามนิ้ว หนุมานสนใจแล้วครับตอนนี้
สุดยอด
อันนี้อันนู้นนู่นนู่นนู่นกับน้ำอันนั้นเด็กเขาเดินน้ำทิ้งนี่นะ
อ่าน้ำระบายเครื่องอ่ะ
อ๋อน้ำระบายเครื่อง
ระบายความร้อน
น้ำผ่านบ่
แมน
เขาทำแบบน้ำผ่าน
ไม่ต้องเอาใบพัดไม่ต้องเอาหม้อน้ำอ่ะใส่ใส่น้ำผ่านเลย
อืม น้ำผ่านเลย
ครับ
โอ้เขาท่าเขาท่า
มันดีมันระบายความร้อนได้ดีกว่าใบพัด
นี่ครับน้ำผ่านครับ ครับ น้ำผ่านไหลลงท่อน้ำน้ำร้อนไหมนะอันนั้นร้อนไหม
อุ่นๆเอาเอ็นอุ่นๆ
น้ำนั้นนะ
อ่าอุ่นๆ
โอ้ เขาท่าเขาท่า เขาท่าบุญปะเขา แห้งไหมน้ำน้ำแห้งไหมซ่านี่
มาแห้งน้ำไหลเข้าตลอด
อ๋อน้ำซึมตลอด
ครับ
โอ้ผ่าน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  ไปไปดูต่อยบัดนี้
ไปมา
ไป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  นี่ครับพี่น้องดูบรรยากาศข้างบนครับนี่นี่ลงมาข้างล่าง เดี๋ยวจะให้ป๋าเข้าไปดู ทุเรียนอีกเดินดูมามารอบนี้เดินให้ทั่ว
อ่ามา
แต่จริงๆแต่จริงๆทางนี่ต้องเนี่ยต้องเอารถไถเก็บหน้างานออกเนี่ย
พามาเบิ้ง ครับ
หน้าแรงเนี่ย
เดี๋ยวดิให้เสียวิชิตมาเฮ็ดให้อยู่นี่
มันมันต้องเอารถไถเก็บหน้างานไม่งั้นมันมันลำบาก
ครับ
ตอนตอนพอหน้าฝนพอเราจะวิ่งทุเรียนน่ะ เราจะมันจะลำบาก
อ่า
ไม่ใช่มันลำบากมันลื่น โอ้ทุเรียนงามอยู่ดิ
ว่างๆว่างๆมาเนี่ยเด้อ ใส่ผานหนามา
ถ้าถามว่าวันไหนว่างมันบ่มีวันว่างแล้ว
อ่ะ บ่
แต่บ่ตัดเวลามาเช้าเช้า
เออ
ต้องมาทำเช้าเช้าทาง นี่ทำแบบนี้ทำได้เยอะชื้นๆนี่
เออนี่
ทำได้เลยนี่ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวลื่นกลัวอะไร
ครับ
ขูดนานี่ออกให้หมด ให้มันเลือดแต่นาดินนั่นนะ
เดี๋ยวหินมาห้อยเลยขูดแล้วก็ห่อหินห้อยนะ
ใช่ถ้าว่าให้ดีขูดแล้วเอาหินมาโรย
อืม
ปาดดู โอ้น้ำไหม ครับ ตอนแต่น้ำเครื่องที่ว่าลงทุนสองหมื่น ลงทุนเครื่องกระปั๊มสองหมื่นโอเคเลยพี่น้องเอง
เห็นว่าน้ำล่ำไหลแล้วต้องต้องย้ายแล้วเนี่ย
น้ำไหลเลยแล้วนี่ดูไปไหลน้ำไหลทิ้งไหลโค้งเลยไปไหลพี่น้อง
น้ำมันแรงอ่ะ น้ำมันแห้งหลาย
มันมันมันเกินแล้วบ่นี่
เกินแล้วเนี่ย
มันเกินแล้วไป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  ไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนมันจะเปลี่ยนอย่างอื่นแล้วน้ำเกินแล้วน้ำไหลทางแล้ว โอ้พี่น้อง คักคักคัก เกินแล้วเกินแล้ว โอ้เสียบบุญส่งรีบวิ่งไปปิดน้ำแล้ว น้ำมันเกินดิ โอ้ได้มาตรฐานจริงๆสวย ลอยโกหัวก็ถือว่าเก่งดีครับ ก็ปรับเปลี่ยนใหม่แล้วครับที่สวน ที่สวนใช้สองนิ้ว ปั๊มยกแยก สามสูบ จ้าครับ อันนี้แป๊บเดียว รวดเร็วทันใจครับ นี่ครับทุเรียน ดอก อย่างสมบูรณ์เลยครับพี่น้องดูดอก ดอกอย่างสมบูรณ์เลย ได้น้ำอย่างดีเลยครับ ดอกอย่างงามเลย ตีน้ำได้ด้วย โอ้ผ่านผ่านผ่าน เลยน้องดอกจะอ้วนๆ เปลี่ยนน้ำแล้วบ่
ครับ
อันนี้อันนี้คือบุปิด
ยายน้ำ นี่ไปพี่อันนี้กัน
อ๋อปิดนี่ก่อน
น้ำเยอะแล้ว
น้ำเยอะเลยน้ำเกินแล้วนี่
อันเกินเกิน
เกินเกินปิดก่อนปิดก่อน อ๋อปิดแล้ว
อันนี้ก็เกินแล้วนี่ไหลแล้ว
ไหลเกินแล้วเหรอ กับ เป้าใหญ่เลยตอนนี้เสียบุญส่ง กับ ไหลเรื่อยๆเรื่อยๆ นี่ครับพี่น้องครั้งนี้ ยังเปิดไหลมาเรื่อยๆครับ นะครับเสียบุญส่งก็เปิดไหลมาเรื่อยๆ ตอนนี้ก็มีดอกอยู่ครับปลาปลาย แต่น้ำเกินแล้วน้ำเกินแล้วเสียเสียน้ำเกินแล้วเสีย กับเดินรีบปิดน้ำเลย
ไหลจากล่างขึ้นบนนะ
อืม
ชมดอกทุเรียนแหน่นี่โอ้ยว่าดกคัก
ดกคัก
เออนี่ขนาดต้นน้อยๆ
นี่นะ
โอ้
คุณเอาอักซากหลักซากก็จะดอกละจะบานละ
อย่างงาม เริ่มบานแล้วนี่
อ๋อครับ ครับคลิปนี้ก็ขอปิดคลิปแค่นี้นะครับพี่น้องฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องหนุมานลุยสวนสองด้วยครับพี่น้องสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ